โรคฮิตในโรงเรียนอนุบาลโรคมือเท้าปาก จากที่เห็นในข่าวบ่อยๆ ว่ามีการปิดโรงเรียนจากการระบาดของโรคมือเท้าปาก ซึ่งโรคนี้มีความสำคัญมากๆในเด็กเล็กๆนะคะ เรามาทำความรู้จักกับโรคนี้กันค่ะ โรคมือเท้าปากเกิดจากการติดเชื้อเอนเทโรไวรัส โดยกลุ่มที่พบบ่อยก็จะเป็นกลุ่มคอกซากิไวรัส สายพันธุ์ เอ หก แล้วก็ เอ สิบหก ค่ะ หรือสายพันธุ์ อี วี เจ็ดสิบเอ็ด ที่อาจจะพบได้ไม่มาก โรคมือเท้าปากสามารถติดต่อกันได้ง่ายผ่านการสัมผัสทางตรงและทางอ้อม การสัมผัสทางตรงอย่างเช่น การติดจากน้ำมูกน้ำลายเสมหะ ผ่านทางอุจจาระของผู้ป่วย ส่วนทางอ้อมก็จะติดจากข้าวของเครื่องใช้ที่มีเชื้อนี้ปนเปื้อนอยู่ สำหรับในเด็กเล็กๆ ก็จะติดเชื้อนี้ค่อนข้างง่ายค่ะ หลังจากที่รับเชื้อนี้เข้ามาผ่านทางปาก ผู้ป่วยจะมีอาการดังต่อไปนี้ค่ะ จะมีอาการไข้สูงได้ มีอาการเจ็บปาก มีแผลที่กระพุ้งแก้มและเพดาน บางคนจะมีแผลที่มือที่เท้าลักษณะเป็นตุ่มน้ำใสๆหรือตุ่มแดงๆค่ะ บางคนผื่นจะขึ้นมาถึงที่บริเวณขาหรือว่าบริเวณรอบก้นได้ ซึ่งในเด็กเล็กๆ หากมีอาการเจ็บปากมากๆ จะทำให้ไม่สามารถรับประทานอาหารได้ตามปกติ ทำให้มีภาวะขาดน้ำได้ค่ะ โรคมือเท้าปากสามารถป้องกันด้วยการรักษาสุขอนามัยของสิ่งแวดล้อม รวมถึงป้องกันการติดเชื้อจากผู้ป่วยค่ะ โดยการล้างมือบ่อยๆ ของผู้เลี้ยงดู หรือว่าทำความสะอาดข้าวของเครื่องใช้ไม่ใช้ข้าวของร่วมกันค่ะ นอกจากการป้องกันการติดเชื้อด้วยการล้างมือบ่อยๆ เราสามารถป้องกันการติดเชื้อแบบรุนแรงด้วยการการฉีดวัคซีน ซึ่งวัคซีนนี้จะเป็นวัคซีนป้องกันสายพันธุ์ เอนเทโรไวรัส เจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ทำให้เกิดความรุนแรงต่อระบบประสาทและระบบไหลเวียนโลหิตได้ค่ะ วัคซีนนี้สามารถฉีดได้ตั้งแต่อายุ หก เดือนจนถึงก่อน หก ปีค่ะ โรคมือเท้าปากสามารถป้องกันได้ หากมีข้อสงสัย สามารถสอบถามได้ที่โรงพยาบาลพญาไทสองค่ะ